เอ่อโกโก้นิบสวยเลย
อืมสวยมากเลยครับ
นะครับ เป็นโกโก้นิบสวยแต่ว่ามันจะไม่เป็นเม็ดเนาะพี่
ใช่ไม่เป็นเม็ดไม่เป็นเม็ด
อันนี้คือเหมาะสำหรับไปทำช็อกโกแลตเลย
ช็อกโกแลต
นะครับแล้วก็ส่วนกากอันนี้คือโกโก้เครื่องสีเมล็ดโกโก้นะครับ ก็รีวิวกันแบบแกะกล่องเลยนะครับ เราก็ซื้อ สินค้ามีสิทธิบัตรห้ามลอกเลียนแบบนะครับ อันนี้ เปิดกันให้เห็นจ่าๆเลยนะครับ ก็ตั้งแต่แต่ประกอบก่อนนะ
โกโก้
ครับสีเม็ดโกโก้ครับ
ของเมื่อกี้ที่เราอบแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเข้าเครื่องนี้กัน
ใช่อบแล้วเราก็ต้องมาเข้าเครื่องนี้นะครับ อันนี้คือเครื่องสีเม็ดโกโก้
โอเค เครื่องสีเม็ดโกโก้นะ
อันนี้ก็จะเป็นคือถ้าเราทำในปริมาณเยอะนะครับ เราทำรอบหนึ่งสักประมาณสัก สิบกิโล เราก็จะใช้
ใช้ เครื่องนี้
ใช้เครื่องใช้เครื่องตัวนี้ นะครับ
อื ม
แล้วนี่คือฝาปิดนะ มีฝาปิดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลย จริงๆแล้วไม่มีอะไรมาก แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี เวลาสีก็จะมีถุง
โอ้
ถุงเก็บกากเก็บกาก แล้วก็ใส่ตรงมุมนี้ ถุงเก็บกากแล้วก็ ผูกไว้นิดหน่อย
นะ
อ่าผูกแล้ว
อันนี้อันนี้ถุงไซโลใช่ไหมฮะ
ใช่ครับไปถุงไทโลผูกไว้
แล้วก็ผูกไว้อย่างนี้นะถุงเก็บอันนี้ไว้สำหรับเก็บ
เก็บมันนี่
เก็บกากโกโก้เอาไว้ทำชาต่อได้เลยไม่ต้องทิ้ง
กากโกโก้ ใช่ ไอแบบที่ผมทำนี่มันจะใหญ่
ใช่ไหม
แต่แบบภาพแบบสีกับเครื่องมันจะเล็กละเอียดละนะครับ
อืมอ๋อ
มันจะเหมือนกับมันหลักการคล้ายเครื่องอะคล้ายกับเครื่องสีข้าว
อ๋อ
นะครับ
โอเคครับ
แล้วก็เมล็ดโกโก้นิบเนี่ยก็จะละเอียดเลย เมล็ดโกโก้นะครับ เพื่อทำการ ทำให้เป็นโกโก้แมสครับ มาดูกันนะครับว่าเวลาเราสีกับเครื่องแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะครับ อ่านะครับก็จะเป็น โกโก้นิบสวยเลย
อืมสวยมากเลยครับ
นะครับ เป็นโกโก้นิบสวยแต่ว่ามันจะไม่เป็นเม็ดเนาะพี่
ใช่ไม่เป็นเม็ดไม่เป็นเม็ด
อันนี้คือเหมาะสำหรับไปทำช็อกโกแลตเลยนะครับแล้วก็ส่วนกากอันนี้คือโกโก้นิบอยู่นี่
ช็อกโกแลต อันนี้ก็สีหลายรอบหน่อยนะฮะ
กากอยู่นี่ครับ อันนี้สีสามรอบ
สามรอบนะครับ
สามรอบครับ อันนี้คือส่วนเปลือกโกโก้ครับอยู่ในถุง
ใส่กะลาโกโก้
โกโก้หรือว่าเปลือกโกโก้อะไรฮะ
ครบโกโก้
นี่คือจะลามัน จะลาปุยสวยสวยกว่าแบบแกะมือนะพี่
อืมนะ
อันนี้สำหรับคนทำชานะ
อืม
อ่าครับผม ก็
เดี๋ยวเสร็จพอเสร็จแล้วเราก็ไปทำช็อกโกแลตได้เลยนะอันนี้
ครับ ทำช็อกโกแลตเลย เดี๋ยวเราไปทำช็อกโกแลตกัน
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ
ครับ